ที่หอประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยมีผู้รับทุนการศึกษาผู้ปกครอง พร้อมแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี นายพิชิตสนั่นเอื้อผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเมตตาประทานทุนให้แก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการซึ่งมีฐานะยากไร้ และเสด็จประทานทุนด้วยพระองค์เองให้กับเด็กพิการในเขตกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ สโมสรทหารบกวิภาวดี ในส่วนของต่างจังหวัด มูลนิธิคุณพุ่ม ได้ขอความอนุเคราะห์จากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์ ในการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กพิการ ซึ่งจังหวัดอุดรธานี มีผู้รับทุนการศึกษาจำนวน สองร้อยสามสิบสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้อ่านพระดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สรุปใจความว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาทุกคน ขอให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ทุนการศึกษาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระ เด็กพิการจะช่วยเหลือตนเองได้เพียงใด ขึ้นอยู่กับผู้ปกครอง ขอให้กำลังใจทุกคน มีความอดทนมุ่งมั่นในการพัฒนาบุตรหลานเพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข